สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับผมเราจะมีตัว product ตัวใหม่นะมาแนะนำให้กับคุณลูกค้านะครับเป็นรุ่น Galaxy A52 5G นะครับสำหรับรุ่นนี้จะทำออกมา 2 รุ่นด้วยกันจะมีเป็นรุ่น A52 4G กับ A52 5G นะครับผม โดยปกติในชีวิตประจำวันนะครับคุณลูกค้าใช้งานอะไรบ้างนะครับ
ก็จะชอบโซเชียลค่ะ จะเล่นโซเชียลแล้วก็ดูหนังฟังเพลงถ่ายรูปเซลฟี่ด้วย
ดูหนังฟังเพลงถ่ายรูปเซลฟี่โอเคอันนี้ก็ตอบโจทย์คุณลูกค้าเลยนะครับเพราะว่า Galaxy A52 5G ของเราเนี่ยมาพร้อมกับกล้องหลักเลยนะครับอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบกันสั่นนะครับได้ดีด้วยเพราะตัวนี้เนี่ยมีระบบกันสั่น OIS นะครับผมตัวนี้เหมือนคุณลูกค้าถ่ายภาพนะครับก็คือเวลาเราขับรถหรือว่าเรากำลังเดินอยู่แล้วอาจจะมีมือไม้เราสั่นบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้จะบอกเลยว่าเวลาเราถ่ายรูปอะครับก็คือภาพเนี่ยออกมาก็คือจะไม่เบลอนะครับก็คือภาพออกมาเนี่ยจะนิ่งเลยนะครับผมก็คือจะไม่เพี้ยนนะฮะ
นี้เลยเหรอคะ
อันนี้ดูตัวอย่างครับอันนี้ผมสาธิตก็คือเป็นวิธีการทำมือสั่นนะครับแล้วก็กดชัตเตอร์เข้าไปนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูภาพนะครับที่ได้ออกมานะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเห็นไหมครับว่าภาพเนี่ยจะไม่เบลอจะไม่เพี้ยนเลยนะครับเพราะว่ามันมีระบบกันสั่นนะครับในตัวกล้องเลยนะครับเป็นที่เขาเรียกกันว่า OIS นะครับเป็นกันสั่นนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของเลนส์ Ultra Wide นะครับถ่ายภาพมุมกว้างได้ด้วยแล้วก็มีเลนส์ tele นะครับก็คือการถ่ายภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอ
อืม
โดยที่ตัดขอบได้ละเอียดมากๆเลยแล้วก็อีกเลนส์หนึ่งก็คือเป็นเลนส์ macro นะครับตัวนี้ก็คือเราสามารถถ่ายแบบ close up ถ่ายในระยะใกล้ 3.5 เซนติเมตรได้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรุ่นนี้เนี่ย A52 5G ของเรานะครับก็คือมีระบบ กันน้ำกันฝุ่นนะครับเป็น IP67
อ๋อ
ความลึกนะครับไม่เกิน 1 เมตรระยะเวลาไม่เกิน 30 นาทีนั่นเองนะครับผมก็คือเราสามารถเล่นในที่เปียกหรือว่าเครื่องเราเปียกได้ด้วย
ค่ะ
นะครับผม
แล้วตัวนี้จะเป็น
แล้ว
4G หรือ 5G
ตัวนี้จะเป็นรุ่น 5G นะครับผมที่เราจำหน่ายอยู่นะฮะแล้วก็
แล้ว 4G กับ 5G ต่างกันยังไง
4G กับ 5G ที่ต่างกันเลยก็คือ 1 เลยนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของความละเอียดหน้าจอนะครับขนาดหน้าจอเนี่ยเท่ากันนะครับ 6.5 นิ้วนะฮะแต่ว่าจะเป็นความละเอียดหน้าจอที่แตกต่างกันนะครับถ้าเป็นรุ่น 4G อะครับขนาดและความละเอียดหน้าจอจะอยู่ ค่า refresh rate นะครับจะอยู่ที่
อ่า
90 เฮิรตซ์แต่ถ้าเป็นตัว
อ่า
5G เนี่ยมันรองรับ refresh rate ได้สูงสุดถึง 120 เฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับเหมือนเวลาลูกค้าเนี่ยเข้าอินเทอร์เน็ตบนเว็บไซต์อะครับบนหน้าจอเนี่ยก็คือสามารถเล่นได้ลื่นมากๆเลย
อ๋อ 5G จะเร็วกว่า
ใช่มันจะเร็วกว่าแล้วก็ลื่นกว่าด้วยนะครับเหมือนภาพมันจะออกมาแบบ
อ๋อ
smooth กว่า
อ๋อ
นะฮะคุณลูกค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่นะครับ
เท่าไหร่คะ
แบตเตอรี่ให้มาถึง 4,500 แอมป์
โอ้เยอะเลยค่ะ
แล้วก็สามารถใช้งานได้ทั้งวันถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้ไปแล้วแล้วก็เกิดว่าแบตเนี่ยหมดภายในวันนะครับอย่าได้กังวลเพราะว่าเรามีในส่วนของระบบ fast charge นะฮะเป็น super fast charge รองรับ 25 วัตต์นะครับใช้เวลาชาร์จประมาณ 45 นาทีนะครับอีก 90 นาทีก็คือเต็ม 100%แน่นอน นะครับแล้วก็เหมือนคุณลูกค้าบอกว่าลูกค้าชอบในเรื่องของการเล่นโซเชียล
ใช่
นะฮะตัวนี้เนี่ย
หนังฟังเพลง
ตัว CPU นะฮะตัว CPU เนี่ยก็คือถ้าเป็นรุ่น 5G เราจะใช้เป็น CPU Snapdragon 750G นะครับแต่ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่ง52ธรรมดาครับจะใช้เป็น CPU ตัวนั้นจะใช้เป็น Snapdragon 720G นะครับผมก็คือเราสามารถที่จะ เล่นโหลดอะไรได้เร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องตรงนี้เนี่ยเรามีในส่วนของ AI Game Booster ให้ด้วยนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะเล่นเกมเนี่ยรับรองได้เลยว่าจะทำให้เครื่องของเราเนี่ยไม่ร้อนนะครับแล้วก็เล่นเกมแบบเครื่องมันไม่หน่วงด้วยนะครับแล้วก็ไอตัว refresh rate ก็คือไม่หลุดจากจอใช่ครับผมตัวนี้นะครับสนใจรับเครื่องเลยไหมฮะ
จะเร็วกว่า รับเป็น 5G ดีกว่าค่ะเพราะว่าชอบในการเล่นโซเชียล
โอเค ได้ครับตอนนี้นะครับทางร้านของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษร่วมกับ AIS สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้ เบอร์ AIS นะครับเรามีในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อวันนี้นะครับรุ่นนี้หากลูกค้าใช้แพ็กเกจ699
ค่ะ
บาทนะครับก็คือ สามารถซื้อเครื่องนะครับในราคา 9,989 บาทนะครับ
อ๋อลดไปเยอะเลย
แล้วก็พิเศษครับเรามี สิทธิพิเศษนะครับจาก Samsung Galaxy Gift ให้ด้วยนะฮะกินเที่ยวลีกนะครับในแต่ละปีเนี่ยมากกว่า 1,000 บาทแล้วก็ยังมีในส่วนของ YouTube Premium ให้ด้วยนะครับฟรีมูลค่า 2 เดือนนะครับผม
แล้วถ้าซื้อเครื่องแล้วจะแถมอาจจะซื้อพร้อมกับ
เรามีในส่วนของผ่อน 0%กับบัตรเครดิตได้ด้วยนะครับสูงสุดถึง 24 เดือนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับโอเครับสีนะครับ
สีม่วง
ได้ครับสวัสดีครับ